ที่คาดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแต่สร้างตามแบบฉบับสมัยเก่าก็คือการสร้างแบบไม่ใช้เหล็กหรือตะปูหรือขัดตอกครับใช้หินการวางเทิินๆข้างหลังผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือประตูทางด้านเข้าสะพานเรียกสะพานนางคลานะครับ การสร้างก็จำลองแบบสมัยเก่านะมีสะน้ำลายรอบทั้ง2ด้านอันนั้นก็เป็นเจดีย์การสร้างค้างด้านหน้าวัดนี้เป็นวัดสร้างใหม่ก็จริงแต่จะสร้างให้เหมือนสมัยเก่าก็คือสร้างแบบไม่ใช้น็อตตะปูเหล็กอะไรที่เป็นสร้างแต่ที่เห็นนั่ง,งร้านนเหล็กนะครับคือ แต่ไม่เป็นส่วนประกอบในการสร้างสมัยก่อนเขาก็คงมัดไม้ขึ้นไปทำเป็นชั้นชั้ชั้น,นแต่สมัยนี้ก็ใช้เหล็กทำแบบนี้ครับส่วนการยกหินก็ใช้รถเครนนะก็สงสัยอยู่ว่าสมัยก่อนหินค้อนใหญ่ค้อนบนสุดเข้าขึ้นยังไงใช้เครนแล้วใช้การชักลอกขึ้นหรือการ ถ้าถมดินเพื่อให้สร้างมันก็สร้างยากอีกครับก็น่าจะเป็นการชักลอกอเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆทางไหนวัดปู่นิ้านเสียงรองท้านี่ขนาดว่าเดินเบาก็น่าจะดังนะครับเราคลิปมามี คนมาคอมเมนต์เขาบอกว่าห้ามลบก,กวนช่างนะครับเนี่ยหลวงพ่อท่านมาคุมงานนะย็ยนยิยนท่านมาตรวจงานเมื่อเช้าผมได้มีโอกาสไหว้ท่านแล้วเนี่ยเก้าอี้ที่ตั้งตามเสา เสานี้ก็ต้องตามมาแจะสลักลวดลายนะครับไม่ใช่เสาแล้วมาตั้งข้อกว่ายจะเสร็จหลวงพ่อท่านบอกว่าจะสร้าง3มช่วงอายุค,คนคือ200ปีของท่านคือยุคแรกนะครับเนี่ยอยู่ของท่านสร้างอย่เนี่ยการก็อหมายถึงว่าต้องมีลูกศิษย์มาสร้างต่อ เดีย๋ยวผมจะพาเดินดูภายในไวบริเวณวัดนะครับสำหรับคนที่เคยมาก็ดูความแตกต่างวันที่ท่านมากับผมมาแตกต่างกันยังไงผมมารอบที่สี่วันเวลาไม่เหมือนเดิมนี่เน่นี้ก็มีการอสร้างขึ้นมาใหม่นะหลายจุดมีการเปลี่ยนแปลงหลายการหลายจุดมีการสร้างเพิ่มเติมขึ้นมา อันนี้ผมถามคนทำงานในวัดนะครับรถเทรนเนี่ยมีบริษัทรับจ้างก็มีมีรถเครนมาช่วยบริจาคทำก็มีนะครับไม่ใช่จา้างออเหมือนเหมือนมาทำบุญเหมือนทุกที่ผมบอกว่ามีน้ำน้ำแข็งมาส่งฟรีสำหรับการสร้างก็ขอหนุมโมทนาสาธุ บางคนก็อาจจะบอกว่ามีบริษัทรับเหมาไม่อันนี้มันไม่ได้ทําเป็นแบบบริษัทนะครับเพราะทำก็คือทำทำตามศรัทธางบมีมาทําไปเรื่อยๆก็ก็จะไม่ได้แบบตั้งงบประมาณไว้แล้วก็มาหาเงินสมทบอะไรอย่างเงี้ท่าไม่ได้ทําแบบนั้นส่วนเงินก็มาจากคนที่มาทําบุญนี่แหละครับ ก็ทําไปเรื่อยๆมีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ทํามากวันนี้ผมก็ตั้งเป้าจะหยอดให้ครบทุกตู้อย่างเงี้นะนี่ครับตู้มีดอกไม้ทุบเตียนเราไม่ขึ้นไหวเร,เราใจไหวก็ก็หยอดครับเพราะว่าต้องวางกล้องนี่ครับจะให้ดูวิธียกยกหินขึ้นนะครับไปใช้เชนอย่างเงี้ยยกขึ้น อย่างเนี่ยแรงงานเห็นไหมครับขั้นไม่ต้องจ้างก็คือพระสงฆ์ที่มาบวชในงานในวัดบางคนก็มาบวชเพื่อจะมาสร้างวัดเลยก็มีเนี่ยที่ขับเชนก็พระนะท่านก็ใส่เสื้อจัมยาวที่ยืนข้างบนไม่ชีนะครับ เป็นคนดูนี่เห็นไหมครับแล้วรถเทนอย่างเงี้ยถ้าบอกว่าจ้างบริษัทก็ต้องมีคนงานของบริษัทก็คือรถเท็นคนบริจาคมาช่วยสร้างวัดนะครับจะจะให้ดูการยกอันนี้เหมือนแค่จะยกเทนไม่ได้เคลื่อนย้ายยกหินขึ้นมา ตั้งเพื่อจะแจกสลักหรือเปล่าไม่ไแน่ใจดูนะครับดูนะครับนี่ยไม่ใช่ก็สวยสวยต่าง ็ที่เห็นรถมาฝั่งน้นก็รถบรรทุกหินก้อนใหญ่นะครับเพื่อจะอ้อมเข้าไปลงไว้ข้างหลังในวัดตรงนี้ก็ถ้าเปรียบแม่นห้างสิบงิ้คาก็เป็นสโตที่เก็บวัตถุดิบเก็บของเป็นโรงงานก็คือที่ผลิตชิ้นส่วนจะให้ดูนะว่าการยกหินแต่ละก้อนมัน,มนยากขนาดไหน,น เนี่ยหินแต่ละก้อนมีแต่ก้อนใหญ่ๆน,นี้ดูอยูง่งอมทีน่าจะจบนี่เห็นไหมครับก้อนหินถึงชามก็เอาไม่ได้ พยายามจะยกหินก้อนเดียวนะบาทีไม่ได้ส่วนก็ต้องจะนัดใหม่หินแต่ละตน้นหินนี้ได้จากใต้ดินนะครับไม่ได้หินที่เราเห็นบนภูเขาขุดลงไปในดินครับมาจากอำเภอปักคำว่างั้น คนนึ่งนะครับเห็นรถรถคนหินขันโน้นไปก็ไปวางเลียงไว้ทางโน,น้นเนี่ยกว่าท่านจะหอ่อจะยกขึ้นได้แต่ละอันมันก็ไม่ใจง่ายลนลงมามันก็อาจจะมีแตกเสียหายหาดูนะครับจะยกยังไงเหมือนเหมือนจะทําเสร็จแล้วจะยกยังไง ให้ดูวิธีการยกเอาไม่ได้อีกครับก็จึงยกไม่ได้ เนี่ยมีมีหินแตกออกมาแปลกๆ่ยดูนะลุ้นลุ้นลุ้นครับโอ้มีการมีการวัดด้วยครับมีการวัดระดับด้วยว่าการจะหินขึ้นตั้งนี้ครับตรงเมชีอยู่นี่แหละเพื่อนำขึ้นมาแจะสลัก ท่านจะยกได้ไงมีการวัดระดับด้ดยมีไมป้ประหลอดวัดน้ำดูน้ำหนักนะเพื่อไม่ให้หนักมาด้านใดด้านหนึ่งถ้าสมดุลค่อยจะยกขึ้นได้ประมาณนั้นเท่าที่ดูะนะครับเหมือนจะได้แล้วจะดูได้อีกด้านหนึ่งอ่าได้แล้วครับสั่งให้ยกแล้ว นี่ครับน่าจะมาวางตรงแม่ชียืนนี่แรงงานในวัดหมายถึงว่าช่างตัวจริงเลยโอ้โหเสียวนะครับดูการมัดมัดยังไงอ่ะไม่มีตัวเจาะรูแต่มัดรอบข้างถ้าเกิดรูดขึ้นทำยังไง นี่ยดูพระท่านจะขึ้นไปช่วยช่วยวางวางตรงนี้แน่เป็นแบบนี้เนี่ยแจวขึ้นวางนนะเป็นสมัยก่อนนี้ว่าจะได้แต่ละก้อนก็ลำบากนะ สมัยนี้ก็แบบจิตอาสาทำบุญบริจาคถ้าเป็นสมัยก่อนก็น่าจะมีทำบุญอาสาใช้แรงงานทาสประมาณนั้นไปตามยุคสมัยดูนะครับกป่วจะเอาลงถาบกันได้ที่ยกขึ้นก็คือน่าจะตับเท่าวันแล้วเพื่อไปวางทาบ จะมีการตามขึ้นแจสนักนี่เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทัวร์ชมความคืบหน้าในการสร้างวัดกู่ม่นฟ้าต่อการยกหินแต่ละก้อนก็ประมาณนี้ยาก,กลำบากแสนเช็น